ลำดับโตจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับฟุตบอล สามสิบห้า ปี ดาร์บี้แมตช์ ชิงลำดับที่หนึ่ง ระหว่างทีมหมู่ที่สาม พบหมู่ที่เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ปิดสนาม ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม ครับ ขอบคุณครับ
อ้าวมาแล้วทักทายกันแล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเจ้าก็ผ่านบอลเข้ามายังชุลมุนกันอยู่ โอ้โหโค้งมาไม่ผ่านการสกัดกั้นการรุกแรงของโอ้โห มา ออกซ้าย อ้าว ยังไม่ให้ไปไหนมาไหนนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีของเราก็นั่งเป็นประมุขประธานอยู่ กองบริการนะครับที่จะมอบว่าด้วย อ่าชนะเลิศรองชนะเลิศ เป็นกองบริการนะครับก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับกรรมการที่จะเอาว่า อ้าวลูกนี้ยังยังยัง ผมยังไม่ประกาศว่าใครจะเป็นผู้ทำใจเอาเหรียญทองหรือว่าเงินเอาแต่ตกแกบอลมายังไม่บอกว่ามีไหนอ่าเอาไปก่อน เอา เอามา มาหมู่แล้วความหมู่ที่สองบอกขวาผ่านบอลมาจุดพุ่งขึ้นบอลแล้วเบาเขี่ยบอลมาลูกนี้หลุดออกมา หรือว่าลูกฟรีคิกจากลงไหลบอลเข้ามา เรามาดูว่า ระหว่างชิงชนะเลิศ อ่าเยี่ยมเลย นายกเทศมนตรีของเราก็มานะครับเป็นของการ นั่ง อ่าดูว่า งาน อ้าวมา มาผ่านบอลมา ออกซ้ายมั่งขวามั่งอ้าวคู่นี้ใครจะเอาเหรียญทองใครจะเอาอ้าว โอ้ ครับ บอกคุณครับบอกว่า ไม่มีปัญหานะครับพี่ อ้าวคู่ที่สามคุณพ่อกำนันก็บอกว่า บาบาอ้าวมา อ้าวยังไงเอาทองไว้ก่อนออกขวากีฬาประจำปีของ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยผ่านมามาสามบอกว่า อ้าวผมก็อยากอยากได้ทอง ไม่หวังจะสกัดของ โอ้โหเอาบอลมาชิงตัวมาผ่านบอลเข้ามาคืนบอลมาลำเลียงมันมาตรงโอ้โห ตรงดำที่จะมาตกกระดับ ไปฟังครับสำคัญกันว่าการลูกแรกของอ่ะตามได้บอลผ่านบอลมาตกเข้ามา ตกเข้ามา ยังอยู่ในการของของของมูลสาม เอา มา เรียงวันน้ำทิศตะวันออกของ น้ำเอา บอลมา เอา มาแล้ว จะมาเต้นเข้ามาเบาๆนะครับผู้เล่นของผู้ที่สามขณะนี้ เอา เป็นผู้บรรยาย ก็มีหน้าที่บรรยายให้กับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ มันจะเอาลุก ไปไปขึ้นไป โอ้โห มา ที่สามตาบอลออกขวาไปเลยออกซ้ายตบซ้ายขวาซ้ายมาแบบกลาง ล็อกหนึ่งล็อกสองเขี่ยบอลมาเลย อ้าว อ้าวมา มือที่อ้าวตรงนี้โดนหัวดอกตรงนี้ ขวามามาไม่ผ่านสกัดของมือที่สามเอามาได้ไหม ขึ้นลงไป อ๋อ รางวัลให้กับนักกีฬา นะครับสุดยอดนะครับอ่าสุดยอด มา อ่า แจงวันเข้ามาเบาๆ แจงวันผ่านบอลเข้ามา สามได้บอลผ่านบอลมาให้จอทะลุทันตะกอให้ได้นะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมามา เออนั่นแหละ
มันก็เลยจะคนเฒ่ายากเนาะ
เอา มาตกมาแดนกลาง ตามแล้วมา จากแดนกลางเก็บตกได้ออกมาเก็บตกได้แดนกลางได้ก็ทะลุเข้ามาบอลมาให้กับเพื่อนออกมาซ้ายบ้างขวาบ้างผ่านผู้เล่นของมูที่สิบบอลมาเบา บอลมาเก็บตกได้หมู่ที่สาม ส่งเสริมนักกีฬาด้วยนะครับผ่านบอลเข้ามาออกมาแล้วปีกซ้าย ตามบอลมาเฮ้ยโอ้โห โอ้โห มาเป็นเจ้าสาวประมาณสามสิบห้าหลาได้ ประมาณนั้น อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าวจะขึ้นคอหรือเปล่าผู้รักษาประตูต่อบาท
พี่ดมจะเปลี่ยนคนพี่ก็ได้
โอ้โห อ้าวมามา คุณพ่อกำลังจุดธูปอ้าวคุณพ่อกำลังจุดธูปแล้วบอกว่า บอกเอา อ่ามายืนนั่นอ้าว โอ้โห ดูสิ มาดูดิอ้าวบอลยังไม่ออกไม่ออกยังไม่ออก ตัวมาแล้ว เขาลุกมาอ้าวมาเด่นวานกลับเข้ามาอ้าวโผล่มามาบาบุรทองอ้าวจับมา บาบุรทองมูที่ผ่านบอลเข้ามาเพื่อนคุณมาบอลโอ้โหมาแล้วคุณประตูเจ้าดี บอลออกมาแดนกลางผ่านบอลเข้ามา มาตบอลมา อ้าวเก็บบอลมา เก็บบอลมา ทันกันพอดีกับผ่านบอลออกซ้ายไปแล้วไปแล้วไอ้หัวแดงไอ้หัวแดงว่าไง บาบุรทองได้บอลแล้วขึ้นบอลจากแดนกลางอ้าวขึ้นบอลมาออกมาให้กับหัวหน้า ขึ้นมาบอกซ้ายออกมาแดนกลางขึ้นลงต่อไป พ่อแก่แม่แก้ว ตามบอลมา บอกมา อ่าไปแล้วไปไปไล่ไล่ เอามามามาชุลมุนเข้ามาชุลมุนเข้ามาชุลมุนวุ่นวายจับได้บอล ของผู้ที่ สิบ หรือ ตะวันเก็บตกได้จากแดนกลาง ออกมามา มาออกปีกขวาออกปีกขวามามามา ออกมาเบาๆมองหาเพื่อนแล ออกขวาออกซ้าย มามาทางกลางของ ซ้าย เอา มา ชุลมุนกันอยู่ อ้าว ยังไม่ให้ไปไหนมาไหนนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีของเราก็นั่งเป็นประมุขประธานอยู่ กองบริการนะครับที่จะมอบว่าด้วย อ่าชนะเลิศรองชนะเลิศ เป็นกองบริการนะครับก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับ กรรมการที่จะเอาว่า อ้าวลูกนี้ยังยังยัง ผมยังไม่ประกาศบอกว่าใครจะเป็นผู้ทำใจเอาเหรียญทองหรือว่าเงินเอากระตกแกบอลมายังไม่บอกว่ามีเงินอ่าเอาไปก่อน อ่าใครจะเอาถ้วยของท่าน นายกเทศมนตรีของเรา เอาสุดยอดครับท่าน อ่า อ่าสุดยอดเอาลูกนี้เป็นลูกระยะทางประมาณ สามสิบหกหลาประมาณนั้น อ้าวอ้าว มาแล้วได้เฮหรือเปล่า มา พ่อกำนันก็บอกว่าอยากให้ลูกทีมทำ ไปเออ อ้าวอ้าวอ้าว สุดยอดครับท่าน อ่าสุดยอดเอาลูกนี้เป็นลูกระยะทางประมาณ สามสิบหกหลาประมาณนั้น อ้าวอ้าว มาแล้วได้เฮหรือเปล่า มา สองทีมเลย อ้าวเข้ายิงไป ไป ไป ได้ ได้เข้ามาเก็บตกจากแดนกลางของผู้ติดตามออกซ้ายออกซ้ายมา บอกทะลุเข้ามา ทะลุเข้ามา ซ้ายจับอยู่ผ่านบอลเข้ามาซ้ายโอ๊ตให้กับเพื่อนจากแดนกลางอ้าวว่า ยิงลูกต่อไป ว่าอย่างไรออกขวาซ้ายมาลูกตา
บ่รู้มันยังบ่ทันได้ไปเช็คข้อมูลนะถามข้อมูล
เอามาดูกันไหม ดูกันมาดูกันมา ผ่านบอลมาดูมา เออ ทดเวลาบาดเจ็บให้กับนักกีฬา
หมดเวลาครึ่งแรก
ขอบคุณครับที่น้ำใจนักกีฬาครับสุดยอด ผู้รักษาประตูจับได้ มองดูเพื่อนแล้วก็โยนบอลโด่งมาเลยทีเดียวโอ้โหไม่ทันนะครับหมายเลขสิบกับหมายเลขยี่สิบกำลังแย่งบอลกันหมายเลขสิบ ปั๊มบอลกับหมายเลขยี่สิบอยู่ไม่ผ่านแล้วครับลูกนี้ก็ พุ่งไกลมาเลยทีเดียว ไม่ถึงกับว่าไป เอา มีเสียงนกหวีดจากมือครับ มองดูเพื่อนแล้วก็เปิดมา ทางด้านปีกขวาไม่ผ่านการสกัดของหมู่ที่สามหมู่ที่โยนจังหวะเดียวมาโอ้ ตรงกับมือผู้รักษาประตูแล้วก็โยนไกลมาเลยทีเดียวไม่ผ่านการสกัดของหมู่สิบยังแย่งบอลอยู่หมายเลขแปดของหมู่สามส่งไปให้หมายเลขสิบสามของหมู่สามแล้วก็
หนูจะเล่นอะไร
เปิดเส้นขึ้นมา ยังได้ทุ่มอยู่นะครับหมู่ที่สามทุ่มมาอีกแล้วครับมา โยนมาไกลเลยทีเดียว มงยาวๆไปเลยลูกชนหน้าประตูโอ้ผู้รักษาประตูไม่ธรรมดาครับ super save แล้วก็เปิดมาเลย ไม่ผ่านแดนหลังให้หมายเลขเก้าหมู่ที่สิบหมายเลขเก้าหมู่ที่สิบล็อกแล้วก็มองดูเพื่อนเปิดไปให้กับเพื่อนในแดนกลาง หมายเลขสองไขขวาขึ้นให้หมายเลขสิบสิบผู้เล่นโอ้ปั๊มบอลกัน ครับพื้นที่แล้วก็โยนมาปุ๊บโอ้ติดแผงหลังของหมู่สามแล้วก็เปิดมาอีกครั้งหนึ่ง ถึงมือผู้รักษาประตูของหมู่ที่สิบนะครับ แล้วก็โยนยาวเป็นลุ่มทุ่มยาวเลยไกลเส้นมา
นะ ปลิวใส่ คนอื่นเขาเห็นไหมเนี่ย
ของหมู่ที่เอาบอลมาแล้วมองดูแล้วก็มองดูเพื่อน
อย่า อย่าไปโรยอย่าไปโรย
นี่ ว่าว่า
อืม
ต่อหน้าต่อตาเลย กรรมการ ครับนี่ก็ถือว่าระยะอันตรายเหมือนกันนะครับ หมู่ที่สามหมุนมาแล้วหมุนมาแล้วทางด้านเพื่อนทำไม่ทันทันไม่ทัน ทุ่มมาแล้วให้กับเพื่อน ล็อกเอาบอลลงพื้นมองดูเพื่อนแล้วก็ล็อก เบาๆนะครับคืนให้เพื่อนหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดเปิดไปแล้วครับโอ้ โอ้ เสียงนกหวีดจาก
เออเออล้ำหน้า ดีใจเกอร์แล้วดีใจเกอร์แล้ว ออฟไซด์ออฟไซด์
โยนไกลมาเลยทีเดียวตอนนี้บอลอยู่ที่หมายเลขหนึ่งเสียงนกหวีดดังขึ้นครับเวลาถึงมีการแล้วครับท่าน นะครับ เป็นการดวลจุด